เกี่ยวกับเรื่องของโควิด
แล้ว แล้วอย่างไอ้แรมโบ้อะ
เออ
เนี่ย ไอ้แรมโบ้เนี่ยล้างหมู่บ้านเสื้อดงเสื้อแดงบ้าบออะไรเนี่ย
อ่า
มันไปทำได้ยังไงนี่รวมกลุ่มป่ะ
อ่ะคนในรัฐบาลไง
อ้าวไอ้แรมโบ้ทำเงี้ยผมถามมาที่รัฐบาลเอา
เออ
แล้วมันไปอุปโลกเนี่ยหมู่บ้งหมู่บ้านอะไรเนี่ยรับคืนป้งคืนป้ายบ้านป้ามึงเนี่ย ถามไอ้แรมโบ้ก่อนแล้วอย่างเงี้ยชุมนุมป่ะ อ้าว เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่หนักกว่าคนกินข้าวเหรอ
อ่ะไหนๆภาพมาแล้วก็ไปกันเลยก็แล้วกัน
เอาเลยเล่นเลย
อย่างเรื่องนี้เรื่องนี้ก็เหมือนกัน
เออ
หลายคนเขาก็ตั้งคำถามถามกันมาเราก็เลยเอาพยายามมาถามท่านเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของพรกบ้างหรอ
เออไอ้แรมโบ้มันทำได้ไงอ่ะ
และที่เกี่ยวกับเรื่องของพระลงพระฤทธิ์เนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาที่น้องเขาไปอย่างนั้นน่ะ
เออ
ก็ยังบอกว่าไปฝ่าฝืนพรกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
แล้วไอ้นี่ไอ้แรมโบ้ไม่ฝ่าฝืนเหรอ
เออ ไม่ฝ่าฝืน
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนในของคนรัฐบาลแล้วเขาจัดในโรงแล้วเขาจัดในโรงแรมซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องขอคืนพื้นที่
อ้าวแล้วไปทำกันอย่างเงี้ยเอา ไม่แล้วถามก่อนว่าแล้วติดตรงจ้งตรงชาติบ้าบอคอแตกอะไรกันเนี่ยติดอะไรกันเนี่ยแล้วติดอะไรอ้างอะไรกันเนี่ยแล้วมาบอกคืนป้ายเสื้อดงเสื้อแดงอะไรกันเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะไอ้แรมโบ้เป็นอะไรแกนนำรปชเหรอแล้วถ้าสมมุติวันนี้แกนนำรปชเขาทำอ่ะ
ค่ะ เออ
จะผิดหรือเปล่า
ฮะ
ผมถามก่อนนะอย่างนี้แรมโบ้ก็เข้าข่ายผิดดิครับ
ฮะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นจตุพรพรหมพันธ์นะ
เออถ้าเป็นฝั่งของเอ่อบรรดาอะไรอ่ะฝ่ายค้านทำล่ะในลักษณะออกมาแบบนี้นี่มันอิงการเมืองเหมือนกันนะ
เออ แล้วถามว่าไอ้แรมโบ้มาเสือกอะไรกับคนเสื้อแดงอ่ะ
อืม
ผมถามก่อน ผมถามตัวมันเนี่ยมันเสือกอะไรกับคนเสื้อแดงในเมื่อมึงผลักหลังแล้วแล้วมาเสือกอะไรอ่ะ
อืม
ผมใช้คำนี้ขอโทษทีกับคนคนนี้แล้ววันนี้ทำไมไม่พูดกันอ่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ย
ที่เวลาคนขับมอเตอร์ไซค์โดนจับผ่าผืนพลกรนี่โดนป่ะ
ฮะ
เอาอย่างนี้โดนไหม มันต้องให้ความยุติธรรมมาแล้วไปใส่เสื้ออุปโลกเองอะไรเนี่ยคุณรักประเทศไทยคนเดียวเหรอคนอื่นเขาไม่รักเหรอคุณมาเอาแผนโน่นแผนที่มาเดินกลางไปกลางมาแล้วก็มาพูดว่าอะไรหมู่บ้านเสื้อแดงอะไรยี่สิบจังหวัดเขาไม่มีมาตั้งนานแล้วไอ้นี่มาอุปโลก ปะโทแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าทำร้ายคนที่จะเห็นต่าง ผมบอกให้เอาไปดูรายละเอียดหน่อยดิครับ
ฮะ คือคือเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคือย้อนกลับไปเมื่อวานนี้หน่อยที่นครราชสีมาในช่วงประมาณสักสิบโมงนะคะที่โรงแรมตักกศิลา จังหวัดมหาสารคามไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นครราชสีมานะจังหวัดมหาสารคามคือนายสุพรหรือว่าแรมโบ้เนี่ยนะคะเขาได้เดินทางไปเป็นประธานพิธีอะไรรู้ไหมรับมอบคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดงภาคอีสานยี่สิบจังหวัด
อ่า อืม
แล้วก็ได้มอบป้ายเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนะคะคืนกลับไปให้กับภาคประชาชนแล้วเขาบอกว่ามีประชาชนเนี่ยมาร่วมกันเป็นพันคนเลยนะเขาว่างั้นแล้วคนที่เป็นเออเขาเรียกอะไรนะ คนที่เป็นประธานเครือข่ายที่พากันมาเนี่ยก็ที่ชื่อคนที่จำได้กันหรือเปล่าอานนท์แสนน่าน
เนี่ยไออานนท์อีกคนนึงเนี่ยไอ้นี่พวกหักหลังทั้งนั้นหากินกับคนเสื้อแดง
เออเป็นแกนนำ เอาป้ายมาคืนเอออะไรนะเอาป้ายมาคืน
น่เห็นไหม อุปโลกกัน
เอาป้ายมาให้กับแรมโบ้บอกว่าไม่มีแล้วหมู่บ้านเสื้อแดงคุณคิดอะไรกัน
แล้วอานนท์แสนน่านเป็นใคร
เออ
คนที่ไหนเขายอมรับมัน
ฮะ
ไอ้สันดานใครเขายอมรับมัน
ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็เลยเกิดความสงสัยแรมโบ้ไปเป็นประธานรับคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง
แล้วแรมโบ้เป็นใครหัวหน้าเสื้อแดงเหรอ
ขอโทษ
แล้วมาจัดงานอย่างนี้ได้ไงอ่ะที่อย่างนี้ไม่จับอ่ะ
จัด จัดฉากให้กับตัวเอง
เออ
จัดฉากลงทุนให้กับตัวเองจัดฉากให้ตู่ดูเหรอ
ถ้าเกิดคนอื่นเขาไปทำเสื้อแบบนี้แล้วเขามาจัดแบบนี้มั่งเขาจะผิดไหม
อืม อืมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมพี่ชัดเป็นการสร้างผลงานให้กับตัวเองหรือเปล่าแลมโบ้
เออโธ
ห่ลอกง่ายนะไอ้เรื่องนี้เนี่ยแต่คุณหลอกประชาชน
แล้ว
คนที่เป็นหนอเขาเรียกว่าคนที่เขาอยู่คอการเมืองไม่ได้แต่ถ้าคุณจะหลอกพวกเดียวกันเพื่อที่จะจัดฉากให้กับตัวเองเพื่อที่จะสร้างผลงานกับตัวเองแลมโบ้พวกคุณเนี่ยเชื่อกันเอง
แล้วขอภาพเมื่อกี้นิดหนึ่งฮะภาพที่มีแผนที่ประเทศไทยฮะ
อืม อ๋อเนี่ยเหรอ
คุณหารกล้ายังไงครับทำแผนที่ประเทศไทยมีสีดำมีสีขาวสีแดง
ฮะ
แล้วสีดำหมายความว่าไงครับ แลมโบ้เป็นใครฮะมาถึงว่าเอาแผนที่ไปทำเป็นสีนี้สีนี้
เอ๊ะ ถามจริงทุกวันนี้มันยัง
แผนที่ประเทศไทยนะครับ
ถามจริงนะทุกวันนี้มันยังมีหมู่บ้านแสดงอยู่เหรอ
ระโถก็ถึงบอกไงฮะที่วันนี้บอกว่า
และไอ้คนที่ และไอ้คนที่เป็นแกนนำยี่สิบจังหวัดหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ย
ไอ้ควายนี่เป็นเป็นเป็นใครอ่ะ
ใคร ใครใครแต่งตั้ง
เออไอ้ควายนี่เป็นใครอานนท์แสนน่านเนี่ย
ใครแต่งตั้งมาที่เป็นยี่สิบจังหวัดเนี่ยใครแต่งตั้งคนไหนพวกนี้มา ใครเป็นคนแต่งตั้งทุกวันนี้ยังมีอยู่เหรอเพราะว่าตอนที่เป็นช่วงคอสอชอจำได้นะคุณประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรานะมารวมกันไม่มีแล้วหมู่บ้านเสื้อแดง
ไม่มีเขาไม่ได้แบ่งสีเสื้อแล้ว
แล้วนี่เขาผ่านกันมาห้าหกปี แลมโบ้ไปเป็นเอ่อคนในรัฐบาลยังมีอีกเหรอไอ้เรื่องแบบเนี้ย
เออแล้วมึงไม่เอามาพูดตอนที่มึงมาฝึกอพปรอ่ะ โอ้ยผมบอกอย่างนี้คุณทำกันได้เหรอ
เออ
ทำกันได้เหรอฮะแต่วันนี้ไม่อย่างนี้ไม่ผิดพรกฉุกเฉิน
แล้ว มีใครเชื่อบ้างเนี่ย
เออ
ใครเชื่อบ้างเนี่ยเรื่องเนี้ย
โธ่ผมบอกให้เลย
ใครเชื่อ ใครเชื่อบ้างเรื่องนี้เรื่องที่ว่ามีแกนนำยี่สิบจังหวัดแล้วถือป้ายหมู่บ้านเสื้อแดงแล้วก็เอามาคืนให้กับแรมโบ้บอกไม่มีแล้วสลายไปแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้เห็นเป็นใจให้ทำกันแบบนี้แต่ทีเวลาวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเนี่ยเขาออกไปแค่วันเดียวจะเป็นจะตายกัน
เออ โถ
เด็กแท้ๆแต่พวกนี้จะเป็นจะตายแต่ไอ้พวกนี้ออกมาอุปโลกตัวเองทำกันอย่างนี้
อย่างนี้เขาเรียก เอ๊ะอย่างนี้พี่ชัดเรื่องนี้เนี่ยมอง
ไม่บ้าก็เพี้ยนน่ะ
เนี่ยเรื่องนี้เขามองว่าเป็นตลกการเมืองได้เปล่า
อ้าวแล้วอย่างนี้มันผิดพรก
จัดฉาก
ไหมนะ
จัดฉากให้กับตัวเอง
มันผิดพรกฉุกเฉินไหมล่ะเนี่ย
ไม่ ไม่มีใครมาส่งเสริมให้ผมได้ดิบได้ดี
เออ
ฝั่งที่อยู่พลังประชารัฐก็กำลังจะไปเป็นรัฐมนตรีการไปสร้างเศรษฐกิจอะไรนะเศรษฐกิจการทีมเศรษฐกิจแล้วผมได้อะไรผมก็ต้องทำแบบนี้ไง
เดี๋ยว แล้วถามว่าแผนที่ประเทศไทยไม่เป็นสีเดียวกันเหรอคนไทย คุณไปแบ่งสีกันอะไรกันนักหนา
อ่
อะไรนะแดงขาวดำอะไรนะ
ค่ะ
แล้วไปทำได้ยังไงถือวิสาสะทำกันได้ยังไง
งงไหม
เอาให้พี่น้องคนไทยดูกันเลยว่าไอ้บุคคลพวกนี้มันไปแบ่งได้ยังไง
เออ ฮะ
แบ่งสีประเทศได้ไง
งงไหม
เออโธ่พูดอย่างนี้มันต้องเอาเรื่องฮะ
พี่ชาร์ตถามจริงนะแต่ยุ้ยเชื่อนะคนที่ดูรายการเราก็คงไม่เชื่อหรอกเรื่องเนี้ยนะเรื่องของแรมโบ้แต่ถามว่ามีคนเชื่อแรมโบ้ไหมเรื่องเนี้ย
เอา ก็อย่างที่เนี่ยพูดอยู่เนี่ยว่าเขาปล่อยให้คนประเภทนี้ทำได้ยังไงแล้วสิของรัฐบาลทำอย่างนี้ได้ไง
แต่แต่ยุ้ยมองแต่แต่ยุ้ยมองว่ามีคนเชื่อนะพี่ชาร์ตเรื่องเนี้ยกับเรื่องที่แรมโบ้เนี่ยอย่างน้อยๆก็น่าจะเป็น ผู้นำประเทศเราปะ
ผมถามว่ามีตัวแทนจังหวัดนะคุณได้ได้ได้เขาเรียกว่าคุณได้รับอภิสิทธิ์ใครแต่งตั้งคุณมามีผู้ว่าด้วยการรับรองเหรอ
ใครแต่งตั้ง เออ
แล้วไปเอาเสื้อเนี่ยใช้งบประมาณอะไร
ยี่สิบจังหวัดเนี่ยนะ
เออแล้วเอางบประมาณเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยคุณทำมาเองเนี่ยเอางบตรงไหน
นี่เออไม่ใช่
ใครให้ตังค์
ไหนจะเช่าโรงแรม
เออ
ไหนจะมากันเป็นพันคน
เออ
เอาเงินที่ไหนอะ
ใครให้ตังค์และคุณไปแบ่งสีประเทศไทยอย่างเงี้ย
เอาเงินที่ไหนอะ แล้วเสื้อเหมือนกันหมดเลย แล้วตามป้ายมาอีกเนี่ยเอาเงินที่ไหนอะ
เนี่ยดูมันทำ แล้วสองคนนี้ก็แต่ก่อนก็หากินกับเสื้อแดง
อ๋อ
อานนท์เนี่ยอานนท์กับแลมโบ้เนี่ยก็หากินอยู่กับคนเสื้อแดงอยู่แล้ว
อันนี้ก็หากินต่อไป
โอ้โถเอ้ยผมถึงบอกไงฮะวันนี้เอากันชัดๆนะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะฝ่าฝืนพรกเขาบอกว่าผมไม่ได้ยุให้ใครทำผิด
ฮะ
แต่ผมบอกเปรียบเทียบกันอย่างนี้ทำไมนี่ทำได้ทำไมนี่ไม่ได้ ทำไมเจ้าที่ตำรวจไม่บอกขอให้เลิก คุณไปแบ่งพื้นที่แผนที่ประเทศไทยอย่างนี้คุณทำไม่ถูก
อืม
แต่ทีนักศึกษาเขาไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืมโหตอน
เขาไปแสดงพลังประชาธิปไตยแล้วก็จะกลับบ้าน
โหตำรวจเต็มเลย
ขอคืนพื้นที่
หุยแล้วทำไมโรงแรมที่แรมโบ้ไปไม่เห็นมีตำรวจเลย
ก็นี่ไง แล้วไปเอาแผนที่ประเทศไทยมาอุปโลกอยู่ในหน้าอกแล้วก็บอกว่าเป็นสีของตัวเองหมดแบ่งสีแบ่งหมด
อันนี้มันก็ อันนี้มันก็การเมืองไกลๆนะเจ้าของโรงแรมไม่ทำเหรอ
อ้าว แล้วมีหนำซ้ำยังแบ่งสีในประเทศอีก
อ๋อ
เฮ้ย ผมว่ามันเกินไปหรือเปล่าฮะที่อย่างนี้ท่านไม่ตรวจสอบละฮะ แล้วเอางบประมาณมาจากไหนฮะคนอย่างแรมโบ้อะ เอาเงินที่ไหนมาทำเสื้อแจกเขาครับ
เขารวบรวม
เอางบประมาณที่ไหนครับมาเอามามามาเปิดโรงแรมอย่างหรู
ค่าค่าโรงแรมใครจ่ายอ่ะ
ก็นี่ไง
การเดินทาง
ผมว่าอย่างเงี้ยมันคืออะไรฮะ
การการเดินทางของพันคนเนี่ยเขาเขาจ่ายกันเองเหรอ
เออ
เขาจ่ายกันเองเหรอ
ผมก็เลยพูดแล้วเปรียบเทียบให้ดูว่า คนที่โดนพรกฉุกเฉิน แต่ไปเปรียบกับแรมโบ้กับอานนท์ศรีน่านทำแบบนี้ ผมถามว่าอันไหนมันนั่นกับกันนะ คนแสดงสัญลักษณ์ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแค่นั้นเอง มีเครื่องอะไรนะเขาเรียกเครื่องอะไรสไลด์ฉายไปเนี่ย
อืมไฮโลแกรม
อ่าให้โลแกรมเข้าไปแค่นั้น
ค่ะ
เพื่อเห็นภาพในอดีตประกาศบางคนจะพูดว่าโอ้ยยุคนั้นกับยุคนี้ไม่เหมือนกันก็ไม่ได้ว่าแต่เขาลำลึกเขาใจคำว่าลำลึกไหม ประวัติศาสตร์ชาติไทยลำลึก ถูกไหมครับเขาลำลึกเขาว่ากลับบ้านก็ได้แต่อย่างนี้มามีเอาประกาศไปขุดเอามาอีกไปขุดวิญญาณอะไรของเขาก็ไม่รู้ไปเอามาหมู่บ้านเสื้อแดงอีก แล้วมาตั้งกันเองทำกันเองมอบกันเอง อย่างนี้มันไม่ผิดพรกฉุกเฉินนะฮะนี่มันหนักกว่าอีกนะแล้วแถมทำเสื้อ ตาประเทศไทยแบ่งสีอีก มันมีด้วยเหรอครับ มันมีเหรอฮะและแถมมีสีดำด้วย พื้นดำขาวแดงอะไรของเขา
อืม นะเออ
ทำกันได้ยังไงครับตรวจสอบหน่อยนะครับ
เอ๊ะแล้วทำไม
ฝ่ายค้านเอาไปเล่นหน่อยดิครับ นะ
เอ่อหัวหน้ารัฐบาลไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวเรื่องแรมโบ้เลย
ไม่พูดเลยครับ ครับดำน้ำกันเข้าไปนะครับอย่างนี้
อืม